ว สี่ร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ซื้อครบ สาม ชิ้นส่งฟรีนะคะค่ะได้หมดเลย แปดสิบเจ็ด สีตาลค่ะ ผ้าลินินนิ่มที่รักเซ็ตผ้าลินินอ่ะอ่าต่ำๆเลยนะ สี่ห้าร้อย up ขึ้นประมาณแบบ ห้าร้อย กว่าทั้งนั้นแหละนะคะ ยกเว้นพวกผ้าสลับ อันนี้เป็นผ้าลินินนิ่มเลยนะคะ ลูกค้า สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะคะ มีสีตาลเนาะแล้วก็สีนี้ขายดีมากลูกค้า ซี เอฟ ใต้คลิปกันเยอะมากทุกคน สีครีมนะเหลือ สาม ตัวสีครีมนะคะที่รัก เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ต้องใส่ซับใน แล้วก็มันเป็นชุดที่ใส่แล้วคือเก๋มากนะคะ มีสไตล์แล้วก็แบบดูดีมาก งานเย็บเขาโอเคอยู่แล้ว ป้ายพันกรัตคือแบบว่าขายมานานมากๆลูกค้าน้องงานป้าย Au นะคะ แขนใหญ่ไหม แขนเหรอลูกค้าหมายถึงรอบรักแร้หรือว่ารอบแขนนะคะ สวัสดีค่ะหน้าอกไม่เกิน สี่สิบแปด นะ อันนี้ยังดาให้เป็นไซส์ประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังอะคือเขาจะเป็นอัดพลีทแบบนี้นะคะทุกคน เห็นปะนะคะด้านหลังมันจะเป็นอัดพลีทคือดาชอบมากคือแบบข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราเดินแล้วแบบมันพลิ้ว